หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสงขลายังลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการที่จำหน่ายประทัดดอกไม้เพลิงชนิดประทัดไฟไปตรวจสอบใบอนุญาตการจัดทำสลากสินค้ามาตรฐานและสถานที่จัดเก็บประทัดดอกไม้เพลิง โดยทั้งจังหวัดสงขลาบอกว่ามีผู้ประกอบการรายใหญ่อยู่ห้ารายในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอบางกล่ำค่ะ ในส่วนของอำเภอจะมีคณะทำงานที่ดำเนินการออกตรวจสถานประกอบการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายโดยสถานประกอบการจะต้องส่งให้กับอำเภอทุกๆสิบห้าวันเน้นย้ำไปยังผู้ประกอบการให้ป้องกันควบคุมการเกิดเหตุระเบิดเพลิงไหม้ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดเก็บดอกไม้ไฟอุปกรณ์ดับเพลิงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณโกดังอย่างเด็ดขาดและในพื้นที่ที่ไม่มีมาตรการควบคุมอุณหภูมิก็ต้องติดตั้งสปริงเกอร์เพื่อเป็นการควบคุมอุณหภูมิความร้อนให้ทำให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนนะคะส่วนกรณีใบขออนุญาตนำเข้าประทัดดอกไม้เพลิงก็ให้อำเภอไปตรวจเช็คยอดให้ถูกต้องตามใบอนุญาตด้วย นอกจากนี้จังหวัดสงขลายังมอบหมายให้ทุกอำเภอไปตรวจแนะนำร้านค้าปลีกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ร้านในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ